คำเตือน คลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยแต่เยี่ยมมากเลยนะ
เอาล่ะครับผมกลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งในเกม Speed Winner นะจ๊ะ พกมาไม่ถึงสามร้อยครับผมสองเก้าเก้าเฮ้อ กดตาละห้าครับผมเอ้ยสิบนะเทอร์โบแล้วไปกันเลยครับ อย่างไงสิบสองครับผมโอ้โหเปิดมาสวยครับ โอ้โหคูณสิบสี่เลยครับผมนะสองร้อยยี่สิบสี่รางวัลก้อนโตครับผมเปิดมาสวยงามจัดๆลงมา ลงมาอย่างไงสิบแปดครับผม ไปต่ออีกเก้าครับตัวคูณมาเพิ่มหน่อยเออ คูณสี่ไปครับผมหนึ่งร้อยแปดและไปกันต่อครับสี่สิบยังไงโอ้โหคูณเก้าเลยครับผมสวยงามจัดๆนะสามร้อยหกสิบรางวัลเมกาครับและไปครับ ไปครับหนึ่งลงมาไปต่ออีกแปดและ โอ้โหขาดทุนครับ ไปครับยี่สิบสี่และโอ้โหไม่ไหลครับผมคูณแปดไปครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะและไปครับลงมายังไง สองครับผมและ scatter เข้าไหมเข้าไหมลงมา ลงมาโอ้โหสวยงามครับผมเข้า scatter เป็นที่เรียบร้อยนะสี่ตัวแปดครั้งเริ่มเลย ยังไงสิ ลงมาครับ โอ้โหไม่มายังไง ยังไม่มาครับยังไง ไปครับผมสี่และลงมา ไปต่ออีกแปดและลงมา โอ้โหคูณห้าครับ หกสิบ และไปครับสี่ครั้งสุดท้าย ลงมายังไง ลงมายังไง ไปครับ เจ็ดจุดห้า และโอ้โหเสียดายครับผมคูณสิบเอ็ดไปครับผมเป็น แปดสิบสองจุดห้า และลงมา หกครับและยังไง หมดครับผมโอ้โหหกสิบหก เขา free spin รอบนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับผมได้มา สองร้อยแปดจุดห้า และไปกันต่อครับผมลงมา สี่และ โอ้โหไม่มีตัวคูณด้วย ยังไงสิ ลงมา ลงมา ลงมาอีกอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง มาสิบห้าครับผมและไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า และไม่มาครับผมตัวคูณโอ้โห มาครับ ไปต่อครับลงมาสวยงามครับและ scatter ขาดตัวเดียวยังไง ยังไง มาโอ้โหไม่มาครับผมคูณสามไปครับผมหกสิบหกนะ และไปกันต่อครับ หกและลงมาโอ้โหไม่ไหลครับผมคูณสี่ไปครับยี่สิบสี่และลงมายังไงสามครับผมและไม่ไหลครับยังไงสิ ยังไงสิลงมาลงมาลงมาสองครับ และไปต่ออีกสองครับและไปอีกหกครับยังไงสองครับ โอ้โหไหลยาวๆอย่างนี้ตัวคูณมาแค่สองครับผมซื้อเลยจากคลิปนี้โกคลิปที่แล้วนะครับผมนะมาดูกันว่ามันจะเกลืออีกไหมการซื้อ free spin เนี่ย มายังไงสิ โอ้โหเปิดมาหกครับยังไง ไปต่ออีกหนึ่งและตัวคูณมาไหม โอ้โหตัวคูณไม่มาครับผมได้มาเจ็ดและลงมาไปครับสาม ลงมาต่อไม่มาครับผมยังไงสิ เอ้ยซื้อไปห้าร้อยเลยนะไม่มาเลยหรือ โอ้โหตัวคูณเพิ่งมาครับผมคูณหกและยังไง ไม่มาครับ ได้คูณแปดและสี่ครั้งสุดท้าย ไปครับผมแปดและลงมา ไปต่อครับผมอีกสิบเก้าและลงมาโอ้โหสวยงามครับ ได้มาสองร้อยสิบหกรางวัลก้อนโตและสามครั้งสุดท้ายครับผม โอ้โหคูณสิบเอ็ดและยังไง ลงมา ศูนย์จุดห้า ครับและไปต่ออีกหกและยังไง โอ้โหไม่มีตัวให้ไหลครับเสียดายวาย และครั้งสุดท้ายไม่มาครับผมโอ้โหเกลือนะ เกลือครับผมนะ สองร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้า ครับและไปอีกหนึ่งครั้ง รอบนี้ได้สี่ตัวครับผมแปดครั้งนะ และเริ่มเลยจ้า ยังไง ไปครับสิบสองและลงมา ไปต่ออีกสามสิบสามตัวคูณมาหน่อยโอ้โหตัวคูณไม่มาครับผมได้มาสี่สิบห้าและ โอ้โหคูณสองเพิ่งมาครับยังไง ไม่มายังไง ไม่มาอีกแล้ว คูณสี่ครับและสี่ครั้งสุดท้าย โอ้โหไม่มาอีกแล้วครับผม วายมารัวๆครับแต่ไม่เข้าไปครับผมสองและลงมา ไปต่ออีกสามและลงมา โอ้โหคูณยี่สิบสี่ไปครับผมนะได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบและสองครั้งยังไง ไม่มาครับ และครั้งสุดท้ายมาหน่อยเถอะ โอ้โหไม่มาครับผม สองครั้งขาดทุนไปประมาณห้าหกร้อยครับและไปกันต่อครับผมซื้ออีกหนึ่งครั้งละกัน เออ โอ้โหไหลก่อนเข้าครับไหลก่อนเข้าครับไปครับผมยังไง ยังไง ไปต่ออีกแปดสิบและลงมาโอ้โหห้าตัวอีกแล้วครับยังไงสิ ยังไง ไปอีกครับตัวคูณมาไหม โอ้โห หนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับผม free spin scatter หกตัวสิบสองครั้งนะแลมเลยจ้า ไปครับสิบสองครั้งเลยนะ มาเปิดมาได้คูณสองครับและยังไง โอ้โหสวยงามครับผมสิบสองและลงมา ไม่ไหลครับผมคูณห้าไปครับได้มาหกสิบนะและไปกันต่อครับผมสิบครั้งยังไง ไปครับสี่และลงมา โอ้โหไม่ไหลครับเสียดาย Q กับ K เต็มหน้าเลยครับผมไม่ยอมมานะ ไปครับ สามจุดห้า และลงมายังไง ไม่ไหลอีกแล้วครับคูณสิบเอ็ดไปครับผม สามสิบแปดจุดห้า และยังไง โอ้โหไม่ไหลอีกแล้วครับ ไม่มาครับยังไงสิ โอ้โหยังไม่มาครับผมห้าครั้ง โอ้โห กลายเป็นคูณสิบสี่และยังไง กลายเป็นคูณสิบเก้าและไม่มาครับสามครั้งยังไง โอ้โหยังไม่ยอมมาครับผมสองครั้งยังไงสิ และครั้งสุดท้าย โอ้โห เกลือจะจัดครับผมซื้อไปสามครั้งขาดทุนประมาณพันหนึ่งและเพิ่มครับผมกดตาละห้าสิบไปเลยนะ และไปครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบและไปต่ออีกสามสิบลงมายังไง scatter scatter มามาโอ้โหไม่มาครับคูณสามไป ได้มาเจ็ดร้อยห้าครับผมและไปกันต่อครับ เจ็ดจุดห้า ลงมา ไปอีกสิบและลงมาไปอีกเจ็ดสิบและลงมาสวยงามครับผมไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบและโอ้โหไปอีกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณห้าไปครับผมดอกนี้สวยงามจัดๆครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสองจุดห้า รางวัลเมกานะไปกันต่อครับ ห้าและลงมาไปยี่สิบและลงมาไปอีกเจ็ดสิบและลงมาไปอีกหกสิบและลงมาโอ้โหไปอีกห้าครับผมไหลยาวครับ สวยงามจัดๆครับผมคูณห้าไปครับกลายเป็นเจ็ดร้อยเอ้ยแปดร้อยครับผมนะและไปครับเก้าสิบลงมา ไม่ไหลครับผมคูณสามไปสองร้อยเจ็ดสิบ และไปกันต่อครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบห้าและโอ้โหตัวคูณเต็มเลยครับผมนะคูณสิบสี่ไปได้มาหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รางวัลเมกาอีกหนึ่งครั้งครับผมและไปครับเอาเข้า scatter เลยครับผมห้าตัวนะและมาอีกสักตัวไหม ไม่มาครับผมห้าตัวสิบครั้งนะครับผมนะ เริ่มเลย ยังไงครับ scatter รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ยังไงครับเข้าซ้อนไหม ลงมา ลงมา โอ้โหโอเคขาดแถวสามครับผมนะ ยังไง ลงมา ไม่มาครับได้คูณสามมาและเจ็ดครั้ง โอ้โหยังไม่มาครับยังไงสิ ไปครับผมสิบห้าและลงมาไปอีกสิบและลงมา โอ้โหสิบไม่ยอมมาครับผมเจ็ดสิบห้าและไป ยังไงล่ะแปดสิบครับผมลงมาสวยงามจัดจัดห้าสิบห้าและไปต่อครับอีกสิบและลงมายังไง ไปต่ออีกสามสิบ A มาโอ้โห A ไม่มาครับผมคูณห้าไปครับ ได้มาแปดร้อยเจ็ดสิบห้าและยังไงต่อ ไปครับผมสามสิบลงมา โอ้โหไม่ไหลครับหนึ่งร้อยห้าสิบยังไงต่อครับ โอ้โหได้คูณเจ็ดครับผมและสองครั้งสุดท้าย ยังไง โอ้โหสวยงามครับหกสิบลงมายังไง ไปต่ออีกยี่สิบและลงมายังไงไปต่ออีกสิบห้าครับผมและมาโอ้โหไม่มาครับผม ได้มาหกร้อยหกสิบห้ารอบนี้ได้มาทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ครับผมนะและไปกันต่อครับผมปรับเพิ่มเป็นหมายละห้าร้อยนะและไปครับ หกร้อยและลงมาสวยงามครับผมสองร้อยห้าสิบและไม่ไหลครับผมแปดร้อยห้าสิบนะและไปหนึ่งร้อยครับไปอีกสี่ร้อยครับโอ้โหไม่มาครับผมยังไงลงมาโอ้โหเรียบร้อยครับผม scatter มาเลยหาตัวครับและมาอีกสักตัวไหม ไม่มาครับผม หาตัวสิบครั้งอีกแล้วครับผมนะและเริ่มเลย ไปครับยังไง โอ้โหดอกแรกไม่มาอีกแล้วครับ ดอกที่สองมาครับผมได้คูณเก้ามายังไง ไปครับสองร้อยและลงมายังไงไปต่อยี่สิบห้าและลงมายังไง โอ้โหคูณสิบสองไปครับผมนะได้มา สองพันเจ็ดร้อย และเจ็ดครั้งยังไง ไม่มาครับหกครั้งมา ไม่มาครับห้าครั้งมา ไม่มาอีกแล้วครับยังไงสิ และสามครั้งสุดท้าย โอ้โหมาหน่อย ไปครับผมยี่สิบห้าลงมายังไง ไปต่ออีกสี่ร้อยและลงมายังไง โอ้โหคูณสิบสี่ไปครับ รอบนี้ได้มา ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ และครั้งสุดท้ายโอ้โหสวยงามครับหกร้อยลงมา ไม่ไหลครับผมคูณสิบแปดไปดี รางวัลก้อนโตครับผม หนึ่งหมื่นแปดร้อย ทวนๆนะและรอบนี้สวยงามครับผมได้มาหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะไปถอนแล้วครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งให้กันด้วยนะจ๊ะบุยจ้า